เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำวิธีการทำคอร์สหมวกเพนกวินกันนะครับผม คือช่วงนี้เห็นมีหลายๆคนเนี่ย เอ้ย เอาคอร์สหมวกเพนกวินมาขายนะผม เราก็อยากรู้ว่า เอ้ย เขาไปเอามาจากไหนนะฮะ อ่า ซึ่งไอ้คอร์สหมวกเพนกวินเนี่ย มันสามารถทำเองได้นะผม คือทำได้ฟรีนะฮะ แต่มันติดเงื่อนไขอยู่นิดนึงก็คือมันจำกัดที่เลเวลสามสิบ แล้วน่าจะเป็นต้องเป็นโนวิดด้วยนะครับผม ถึงจะทำคอร์สนี้ได้นะครับ เพราะผมไปลองเปลี่ยนอาชีพขั้นหนึ่งแล้วปุ๊บ อ่ะ เอ บี ซี หายไปเฉยเลยนะฮะ ดังนั้นก็น่าจะจำกัดแค่โนวิดแหละนะครับ และเลเวลไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมปุ๊บ อ่า นี่คือสร้างตัวใหม่มาเลยนะครับ ชึบชึบชึบนี่คุยกับตันก่อนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับผม Shadow นะครับผม ไอเนี่ยแหละเป็นตัวเริ่ม quest ของคอสเพนกวินของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวคุย quest นักดาบก่อน ปึ๊บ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  คือ quest นี้นะครับผมจำกัดเลเวลหนึ่งถึงสามสิบนะครับผม เพราะสามสิบเอ็ดเนี่ยต้องไปส่ง quest นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นแค่โนวิดเท่านั้นด้วยนะครับ เพราะผมลองแล้วตอนแรกอ่ะไม่รับนะผม ปรากฏว่า เอ้ย พอเปลี่ยนอาชีพครั้งหนึ่งเสร็จ เอ็ม พี ซี ตัวนี้มันหายไปเฉยเลยนะครับ ดังนั้นก็น่าจะจำกัดตอนแค่เป็นโนวิดนะครับผม โอเค มาถึงปุ๊บเราก็รับ quest ก่อนเลยครับผม ปุ๊บ อ่า คุย ก็คือ Shorty นะครับผม ชื่อของเจ้า อ่า รับมานะครับผม ปุ๊บปุ๊บ โอเค เราก็จะได้ไอเทมที่ชื่อว่า Help Me Shorty มาเป็นไอเทมกดใช้นะผม เรียกออกมา เรียกมาปุ๊บก็จะเป็น เอ บี ซี อ่า ยืนโยกอยู่ตรงนี้นะครับผม เราจะถามเขาได้ว่า เอ้ย เราช่วยอะไรเขาได้บ้างนะผม นี่ครับ มาถึงตรงนี้นะครับผม มันจะมีหลายอย่างมากให้เลือกนะผม เช่น ข้าต้องไปไหนเนี่ย ก็แนะนำ quest ให้เรานะผม แล้วก็ไม่มีอะไรดีบ้างเหรอ ก็แนะนำอุปกรณ์ อีเดน นะครับ การอัพ skill status เป็นไงก็เหมือนเป็นแบบ helper นะผม ก็คือตัวช่วยในเกมของเรานะครับผม ก็สอนนู่นสอนนี่ไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับผมมี สอง อันที่เราต้องระวังนะผม อย่างแรกก็คือการมอบพลังเนี่ย มันคือการ เอ บี ให้เรานะครับผม โดยการ เอ บี เนี่ยมันจะมี cooldown อยู่ครึ่งชั่วโมง ก็คือขอ เอ บี ปุ๊บ อีกครึ่งชั่วโมงถึงจะขอใหม่ได้นะ มันขอแบบรัวๆไม่ได้นะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือนี่ครับ แยกทางกันตรงนี้ แสดงว่าเราจะทิ้ง quest นี้นะผม อย่าเลือกนะฮะ เพราะเราต้องเอา quest มันไว้นะผม อ่า เลือกข้อแรกไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะ buff ให้นะครับผม ระหว่างนี้นะผม เราก็ไปเก็บเลเวลให้มันเลเวลสามสิบเอ็ดนะฮะหลังจากเราเลเวลสามสิบเอ็ดแล้วนะครับผมก็ให้กลับไปที่พายอนนะฮะ พอมาถึงที่พายอนนะครับ ให้เราไปที่โรงแรมด้านขวามือของพายอนนะฮะ อันนี้ อันนี้คือคาฟ่านะครับ ออกขวาไปนะครับ อย่าลืมนะฮะ Shorty ต้องอยู่นะครับผม คือต้องเลเวลสามสิบเอ็ดขึ้นไปนะ นี่ครับ แล้วเข้าโรงแรมไปเลยปึ๊บ อ่ะ เข้าไปด้านในครับผมปึ๊บ นี่เมื่อเข้ามานะครับผมกดเรียก Shorty ออกมานะครับผมแล้วก็คุยกับ Shorty นะฮะ Shorty ก็จะบอกว่าให้มาส่งหน่อยที่พายอนนะครับเราก็เนี่ยแหละ เอ็น พี ซี อยู่ตรงหน้าแกแล้วนะครับ นี่เขาก็จะบอกว่าให้เข้าไปที่โรงแรมนะครับผมคือกดเรียก Shorty เนี่ยต้องกดตอนเลเวลสามสิบเอ็ดนะครับขึ้นไปนะครับ Shorty ถึงจะบอกให้พามาส่งที่โรงแรมนะครับอ่าแล้วเราก็คุยกับนี่เลยครับเชนโมนะฮะก็จะมี Shorty สองตัวปรากฏขึ้นมาทุยไม่ใช่นะครับอ่าเขาบอกเฮ้ย Shorty เป็นไงบ้างนะครับ นี่เขาก็จะให้พาไปอีกที่หนึ่งนะฮะอยู่ที่พอนเทล่านะครับไปเดี๋ยวเราว้าไปพอนเทล่ากันนะฮะ อ่าเดินออกไป นี่ฮะแล้วเราก็ teleport นะครับผมปุ๊บ ไปพอนเทล่า อ่าแล้วก็เดินตามลูกศรไปเลยครับผมมันก็จะไป map ไม้แดงเก่านะถ้าใครยังจำได้นะครับผมสมัยยุคแรกๆอ่ะ อีไม้แดงยุคแรกๆเลยอ่ะครับผมไปเดินลงไป มาฮะเราก็อยู่ map ไม้แดงแล้วนะให้ไปตรงที่จุดเหลืองๆด้านขวามือนะครับโอ้ไม้แดงไม้แดงโอ้ยังไม่ได้อัพโคโบใจเย็นๆวิ่งสิครับรออะไรนะฮะโอ้โหไม้แดงอย่างเยอะ ล็อกหลบแป๊บ เข้าซอกเข้าซอก เฮ้ยล็อกปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยลืมไปมันไม่มีซอกอะคุยคุยคุยก่อน เฮ้ยเอ้ยเอ้ย จะถึงอยู่แล้วอะ เอ บี ซี ไม่ยอมคุยด้วยกดคลิกแล้วมันไม่คุยอ่ะเดี๋ยวต้องมาใหม่ก่อนมาเขากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผมคราวนี้มาพร้อมโคโบเลเวลหนึ่งนะฮะ เออไหนไหนใครขวางทางเรามันต้องตายไปฮะกลับไปคุยกับจุดเหลืองๆเหมือนเดิมนะครับผม เอ บี ซี ครับอ่าไม่ใกล้ไม่คุยใช่ไหมอ่ะคุยกับ เอ็น พี ซี นะผม Salty นะครับ อ่า Shorty กับ Salty ก็ได้เจอกันแล้วในที่สุด เรียบร้อยนะครับผมเราจะได้ เอ็กซ์ พี มาเล็กน้อยนะฮะแล้วที่สำคัญครับผมสิ่งที่เราต้องการนะครับ หมวกคอสเพนกวินนะครับผม เลียนแบบจากเพนกวินน่ารักนะครับเลียนแบบกาลาปาโก้นะฮะดูสิครับปึ๊บ เฮ้ยมาว่ะคอสฟรีอย่างนี้ชอบนะฮะโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับหมวกคอสเพนกวินนะครับ Shorty นะฮะก็จะเห็นว่า quest ทำง่ายมากนะผมมันจำกัดแค่หนึ่งถึงสามสิบนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นโนวิดด้วยนะฮะพอเป็นคลาสหนึ่งปุ๊บ เอ็น พี ซี รับ quest หายนะฮะสำหรับใครที่อยากได้นะแนะนำว่าสร้างตัวใหม่ครับผมแล้วก็ทำ quest นะฮะเราก็จะได้หมวกคอสน่ารักมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวอันนี้มาแล้วนะฮะโอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ